ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะ แต่เป็น Minecraft ในมือถือนะ ผมวันนี้ผมก็จะเหมือนจะมาสร้างอะมาสร้าง <laughs> สร้างบ้านนั่นแหละ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นมุมมองข้างหน้าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ มันเป็นตอนคืนแล้วนะ อืม สร้าง สร้างต่อดีกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะสร้างเป็นอะไรอะจะสร้างเป็นโบสถ์หรือจะสร้างเป็นอะไรเดีย คิดไม่ออกอะ ผมกะว่าผมจะสร้างเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกัน สร้างเป็นแบบฐานก่อนอะ แต่ข้างในผมไม่รู้จะสร้างเป็นอะไรอะ นั้นผมจะให้ทุกคนเลือกแล้วกันว่าข้างในจะสร้างเป็นอะไร คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าข้างในอยากให้สร้างเป็นอะไร เป็นบ้าน เป็นโบสถ์ เป็น เป็น เป็นอะไรก็ได้อะ แล้วแต่ทุกคนอะ เดี๋ยวผมจะสร้างให้แล้วกัน แต่ไม่รู้นะผมจะสร้างได้หรือเปล่า ผมไม่ค่อยเก่งด้วย ไม่ได้เล่นนานแล้ว นั้นก็ผมก็จะสร้างแบบฐานข้างนอกก่อนแล้วกัน ให้มันดูแบบ ให้มันดูมั่นคงอะ มันจะได้ดูแบบไม่ทุเรศตามาก เกินไปมุ้ย หืม เกินไปมุ้ย เกิน เกินไปมุ้ย หืม เกินไปแหละ ไปไหน เรียบร้อย คือแบบ มันจะ มันจะสร้างอะไรมันก็ต้องมาวุ่นวายอย่างเดียวเลยนะ คือแบบ มัน <laughs> นี่เป็นผู้ชมเมืองป่ะเนี่ย ผมจะสร้างแบบให้เหมือนแบบอลังกงอลังการหน่อยแล้วกัน มันจะได้ดูแบบสวยๆ อืม ดู อืม สร้างแบบไหนดีอะ ผมเองก็คิดไม่ค่อยออกด้วยดิ นี่ประตูอะไรอะ ประตูแล้ว อ้าวงานงอกแล้ว คืออะไรกันเนี่ย จะเข้ามาทำไม อืม สร้างยังไงเดี๋ยว เอาเป็นแบบไหนดีนะ อืม สร้างเป็นไอ้ที่ยกดีไหมนะ ที่ยกอยู่ไหนนะ โอ้หายาวเลยอย่างนี้ จำได้นะอยู่ล่างๆนะ เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่ได้เล่นนานแล้วโอ้ยหลายอะ หลายปีได้เลย ผมผม <laughs> เวลาผมทำคลิปดีๆแบบ ไม่ค่อยดูแต่เวลาคลิปทำคลิปแบบ แบบเนาะแต่มีคนเข้ามาดูเยอะ ผมก็ไม่เข้าใจ ก็กลับมาเล่น Minecraft แหละครับมัน มันเล่นง่ายแล้วมันสนุกดีผมว่า แบบ เด็กดูก็สนุกดี คนเล่นก็แบบสบายด้วย ไม่ยาก มันไม่ยากเกิน อืม โอ้ย อะไรเนี่ย หาย มันมันสามารถปรับแบบผีออกไปได้ไหมเนี่ยเหมือนในคอมอ่ะผมลืมละ แต่มันก็ต้องวางไอ้นี่นี่ อืม เอาแบบไหนดีเนาะ เอาแบบไหนดี อืม แล้วผมลองเทสก่อนแล้วกัน ผมเองก็ไม่รู้นะจะเอาแบบไหนดี เอาช้าสุด ไม่รู้ว่าผมทำมั่วเลย จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้หรือ อันนี้ อืม เสียงผียังดังอ่ะสงสัยผมต้องปรับลดแล้วมั้งเนี่ย เสียงผีเนี่ยดังจัด เอาแบบไหนดี เฮ้ย ลืม ลืมเอาไฟมา ไฟจะ แล้วมันก็อยู่นี่โอ้โหให้คนไปตั้งไกล มั่วแล้ว <laughs> มั่วแล้ว มั่ว มั่วได้ มั่วได้โล่เลย โอ้ ตายแล้ว ลืมแล้วมันทำไง มันต้องสองชั้นปะ ทุกคน ผมลืมแล้ว มันจะได้เด้งมาแบบปิดแบบสองชั้น เออ แป๊ก อืม เดี๋ยวผมขอลองระบบก่อน เออ ขึ้น มันจะได้ไหมหนอ <laughs> เกิน มันต้องวางระบบยังไงวะ อ๋อ เฮ้ย ไม่ได้นี่ ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องแบบไหนวะ อะไรครับเนี่ย <laughs> เริ่มจะวุ่นวายแล้วนะเนี่ย เริ่มจะหงุดหงิดด้วยแหละ อืม มันปิดผียังไงวะ เองเป็นไรครับเนี่ย <laughs> เองวุ่นวายกับพี่จังเลย หืม อยู่มีดใช่ไหม มันจะได้ไหมเนี่ย เอ้ยมันยังไงวะลืมแล้ว ไม่หรอก ทำไม่เป็น อืม ยังไงนะ อืม พี่ไม่ไหวกับเองแล้วแหละ <laughs> เองต้องตายแล้วแหละ เองนี่น่ารำคาญมาก มีอีกไหมได้ยินเสียง คือแบบรบกวนเวลาทำงานมากอะ ตายซะ เรียบร้อย อันนี้ผมนอนเล่นนะ มันไม่ค่อย มัน มันจะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ยังไงดีเนาะ เอาเป็นยังไงดีเนาะ นี่จะเอาแบบสองด้านนี้เดียว อืม เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ ดูมันเสียวมันไม่สวยเลย เอางี้นะ <laughs> ผมว่าง่ายสุดละ ดีกว่าข้างล่างเนี้ย ยากวางระบบ ผมก็เคยวางนะ แต่จำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว แล้วลืมแล้วด้วยแล้วมันทำยังไงว่าให้มันแบบ ยังไงอะ เด้งแบบ เด้งกลับอะ อันนี้มันเด้ง เด้งแล้วมันไม่เด้งกลับเลย เห็นไหม มันก็ มันก็ยากอะ ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นนะครับ ทำนี้ก็ได้ สวยอยู่ สร้างอย่างนั้นแหละ สวยแหละครับ <laughs> ไม่สวยผมคงไม่ทำหรอก อืม เอายังไงดีเนาะ อืม จุดอะ คือมันจะวางระบบยังไงเนี่ยแหละ สำคัญ มันจะวางระบบยังไงเนี่ย ผมเนี่ยงง มันจะวางระบบยังไงเนี่ยครับเนี่ย อืม วางอย่างแบบไร้สาระ อืม จริง มันต้องข้างบนด้วย อืม ยังไงดีครับเนี่ย เอายังไงดีวะ อืม เฮ้ย ฝั่งเดียวเหรอ จริงดิ อืม อืม เอายังไงดี หรือว่าผมต้องพึ่งครูละ ครูทุกสถาบัน ผม ผม ผมหาครูอะ ยังไงก็ได้ YouTube ทุกอย่างอยู่ใน YouTube ไปดูการไอ้นี่ ผมจำไม่ได้นะ ไม่ได้จำไม่ได้หรอกอ้างอะไรผมอะ <laughs> มันยังไงอะ โอ้เสียเลย เสียทรงผมหมดเลย โอ้ย ยิ่งทำยิ่งเละ เฮ้ย เสียงแรก เสียงแรก มันคือเสียงอะไรครับเนี่ย เสียงเมื่อกี้ ทุกคนได้ยินนะ เสียงเหมือนแบบประตูนรกอะ ผมเริ่มไม่อยากทำบ้านแล้วนะ เดี๋ยวผมไปหาบ้าน อี บี ซี แล้วผมไปอยู่ด้วยจบเลย <laughs> สนุกกว่าเยอะอยู่บ้าน เอ บี ซี อะ ผมว่างั้นนะ แต่มันมาถึงขั้นขั้นนี้แล้วนะ ก็ต้องทำอะ หนีไม่ได้แล้วแหละ มันลืมอะ มันอ้างอะ เอาเป็น ยังไงดีเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็ให้ทำแบบสภาพเหมือนเดิมก่อน เละหมดแล้ว เนี่ยเวลาจะสร้างบ้านหลังหนึ่งมันมันใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ผมว่านะ ผมดูแบบคลิปบางคนแบบสร้างอย่างเงี้ย อู้ผมดูโอ้โหนานแน่เลยอย่างงี้ มาลองสร้างจริงๆ ก็นานนะครับ <laughs> มันคิดอะมันไม่รู้ว่ามันจะแบบตรงไหนมันตรงกับตรงไหนอะผมก็ไม่เข้าใจ เอาเป็นในนี่หรือเปล่า เอาแบบ เป็นวัง เป็น เป็นบ้านไม่ มันไม่เหมาะ มันแบบ มันหรูอะมันแบบดูยังไงอะ มันดูว่ามันก็โอเคนะ สำหรับผมอะ แต่คนดูก็บอกว่า มึงก็แพ้แบบนั้นแหละ มึงไม่สร้างสักที ใจเย็นนะครับ ใจเย็น มันทำทีนึงผมก็แบบเป็นคนคิดเยอะไง ว่าจะทำเป็นอะไรดี ผมเองก็ อืม หรือว่ามันต้องหาเพื่อนมาช่วยสร้าง <laughs> อยากหาเพื่อนมาช่วยสร้างอ่ะ มัน มันเล่นกับเพื่อนยังไงอ่ะ เล่นกับเพื่อนยังไงอ่ะ อยากให้เพื่อนแบบ ให้คนดูมาช่วยสร้างด้วยแหละ มันจะได้แบบสนุกขึ้นไง แบบ อยากจะสร้างอะไรดี สร้างเมืองกัน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน ได้หมดอ่ะ เซิร์ฟมันรองรับได้กี่คนนะ มันเหมือนในคอมบ้างที่แบบ ร้อยสองร้อยอ่ะ ถ้าแบบ มาช่วยกันสร้างน่าจะสนุกนะ ผมว่า เกม Minecraft มันเหมือนเป็นเกมที่แบบยังไงอะ เหมือนแบบ จะทำอะไรก็ได้อะ จะสร้างเหมือนแบบบ้านของตัวเองก็ได้แบบ จะทำอะไรก็ได้อะ มันเหมือนเป็น ยังไงอะ เล่นแล้วมันก็สนุกแล้วมันก็เหมือนได้ความรู้ด้วยนะ แบบวิธีสร้างบ้านอะ แต่ว่ามัน <laughs> เป็นสี่เหลี่ยมหน่อยอะ แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมไง มันเป็นเกมจินตนาการอะ อืม มันก็สนุกนะผมว่า แต่ว่าก่อนสนุก ทำเป็นอะไรดี อืม สร้างประตูใหญ่เลยว่ะ เท่ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีนะ เดี๋ยวไปหาวิธี ว่าแบบเล่นกับคนดูเล่นยังไง ผมก็อยากเล่นกับคนดูนะ เล่นกับคนอื่นน่ะ สนุกดี ถ้ารู้ว่าช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ผมจะได้แบบไปหาช่องทางดู หรือแบบ ไปดูที่เป็นช่องทางว่า ทำยังไง แบบช่องไหนบอกเงี้ย ทิ้งลิงก์ไว้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมเข้าไปดู เดี๋ยวผมจะได้แบบมาหาวิธีเล่นกับคนดู แต่ผมก็เคยไปดูนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ มันคลิปมันสอนงงๆ โอ้ย เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ มันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ ผมรู้แล้วเอาไงกับบ้านหลังนี้ดี ผมตัดสินใจแล้ว จะสร้างแบบนี้แล้วกัน จบๆไปเลย <coughs> ไม่ส่งไม่สร้างมาแล้ว มันต้องมีคนช่วยสร้าง ไม่เกียจสร้างแล้ว ผลงานมันสร้างมาผมก็ต้องทำลายด้วยฝีมือของผมเอง คิดแล้วปวดหัว ตอนหลังทำบ้านเล็กๆแบบนี้ดีแล้ว ลาก่อนบ้านจ๋า สร้างมาตั้งนาน จบกันแค่นี้ โอ้แหลก ใครทำบ้านผมบอกมา ใคร ใคร ก็กูเองเนี่ยแหละ <laughs> เออเห็นไหม กูเกลียดไก่ ไปซะ อืม เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อมีม้า จะทำอะไรดีอะบ้านก็พังไปแล้ว <laughs> นั่นก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ก็ได้นะ ผมอยากให้เห็นคอมเมนต์มากเลย ถ้าสนุกอะถ้าผมจะได้ทำต่อ หรือว่าแบบอยากมีคนเล่นอะเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวบอกผมหน่อยก็ได้ ผมจะได้หาวิธีแบบให้แบบสาสามารถแบบเชิญเพื่อนหรือว่าสร้างห้องแบบชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้อะ มันจะได้ช่วยกันสร้าง มันจะได้แบบสนุกกว่า มันเล่นคนเดียวมันก็แบบเหงาๆนะ แล้วก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ